ทักลี่ ตามมา
ฮะ ไป
เราไปตึกปูนกัน
ตึกปูนเหรอ
เออ
ได้เลย
เราจะทดสอบสังคมทักลี่
ยังไงพี่
เดี๋ยวมันจกปูนเสร็จใช่ไหมแล้วมึงเสกปูนเข้าหาตัวมันประมาณสัก
เออ อ๋อ
แสนลูก
และดูว่ามันจะแจ้งไหมเหรอ
ใช่ถ้าแจ้งเราจะให้ของขวัญมัน
อ๋อ อ๋อนี่เดี๋ยวแม่มา
อ่า
อันนี้ดอยไหนเนี่ย ดอยแม่สลองสื่อออนไลน์ปะเนี่ย
มึงมายัง
สื่อสังคมออนไลน์นี่มาแล้วตึกปูนมีคนอ่ะ เฮ้ยมีคนเดียวอุ้ยเสียไม่ได้นี่
เจ้ามันเดียว เจ้ามันเดียว
<laughs> ชื่อมันก็บอกอยู่นะว่าเสียไม่ได้อะ <laughs> เสียไม่ได้เลยนะรับอย่างเดียวอ่ะแก๊งเนี้ย
เดี๋ยวรอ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 มันจบนะรอมันจบนะรอมันจบนะ
ได้ได้ได้
รอมันจบก่อน อ่าแล้วมันจกเสร็จมึงมึงมึงหาโค้ดเจอยัง
เจอแล้วเจอแล้วพร้อม
โอเครอรอรอมันเสร็จปุ๊บมึงเสกเข้าไปเลยแสนลูก
โอเค
โอเคนะเดี๋ยวรอมันจะทำมือเสร็จปุ๊บเสกเข้าไปแสนลูก
ได้ ไม่มีปัญหา นานจังวะ
รอก่อนรอก่อนรอก่อน เสร็จแล้วทีนี้
เรียบร้อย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 สิเข้าไปแล้วแสนลูก
โอเคโอเคโอเค มึงเงียบๆไปดิมึงอย่ากดไมค์ดิ
ไม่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 มันขึ้น
เดี๋ยวนี้ไปไหนอะ
อุ้ยปูในตัวมันมีแสนแปดแปดลูกอ่ะโหเอ้าไปเลยเอ้าไอ้เหี้ยไม่สงสัยอะไรหน่อยเหรอ
เดี๋ยวมันมันจะไปหาไข่หวานมันเดินไปหาไข่หวาน
อ๋อต้องไปหาไข่หวานนะ แหมอุ้ยเป็นคนดีแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี้มันจะไปไหน
ถึงขับรถไปคอนเตอร์ติเนนทัล อ้าวเฮียนิ่งเลยอ่ะ อ้าว เสียไหมเนี่ยกู
มึงมึงเปิดดิสไปด้วยดิทักลี่ดิสอะดิสแจ้งอะดิสแจ้งอะ
ยึดคอร์เหรอ
เออเผื่อเผื่อมันกำลังถ่ายรูปแล้วมันส่งในดิสอยู่
ได้ ดูให้อยู่ดูให้อยู่ แจ้งปัญหาบั๊ก แจ้งใครและอื่นๆ ไม่เห็นมีส้นตีนอะไรเลยพี่
ไม่เดี๋ยวรอกันสิเฮียใจเย็นดิ มันโพสทวิตปะมันโพสทวิตปะ
ไม่เหรอ ถ้ามันโพสต์มาขายปูนนี่หายเลย
เดี๋ยวกูเปิดทวิตก่อนอ๋อทวิตเปิดอยู่
นิ่ง นิ่งเลย
จะทำอะไรวะ
น่าจะแจ้งแจ้งแจ้งในนี้อยู่มั้ง
อ๋อรถมันบักรถมันบัก มึงเอาตำรวจมาจับมันได้ปะทักลี่มึงหาตำรวจแบบไอ้นี่มาจับมันหน่อยดิ
ได้ได้ได้ ได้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 
แต่คนตำรวจที่ว่างนะตำรวจที่ว่างนะไปดูก่อนเผื่อเขาติด story
นี่ไง โอ้เหี้ยตำรวจว่างทั้งสอนอเลย
มึงเอาวันนี้บอกวันนี้เดี๋ยวบอกเขาแกล้งคนอยู่
ตำรวจตำรวจตำรวจ
แกล้งคนอยู่ให้มาจับคนตึกปูนดิ
จกปูนจกปูนจกปูนตึกตึกปูนมีคนมี
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งมันขยับรถแล้ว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 ทักลี่
ไปไป
เดี๋ยวเพิ่ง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 
เอ้ยผมขอ ได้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 
เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่ง นี่นี่มันมันไปจกต่อมันจกต่อทักลี่มันจกต่อ
อ๋อมันจกต่อมันจกต่อไปดูให้หน่อยไปเช็คให้หน่อยไปเช็คให้หน่อยดิตำรวจ
มึงมึงพา warp มาก็ได้มึงพาเขา warp มาก็ได้
อ่ะได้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 นี่ตำรวจมานี่ตามมาตามมา
เฮ้ยแต่ไม่มีมีรถว่ะ มันไม่มีรถว่ะมันมันขึ้นรถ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 อยู่
มีมีมี
มึงรอมาดิมึงรอมาดิมึงให้ตำรวจเขาขับรถมาดิ
มาหน่อยมาหน่อยตำรวจตำรวจยืมหน่อย
ไปไปเอ้ยมันมันมันไปนี่นะทางนี้มันไปหน้าเวทีมันไม่ต้องแล้วไม่ต้องแล้วมันไปหน้าเวทีมันไปได้นี่มันแจ้งแล้วมันแจ้งแล้ว
อ๋อไปแล้วเหรอ โอ้ยพี่ผมพาตำรวจ
มันไปแจ้งแล้วมันไปแจ้งแล้วมันไปแจ้งแล้ว
เอาได้ พี่ อ๋อมันมันไปทีพีเหรอ
เออ ที ซี ไม่ไม่ไม่มันแจ้ง
แล้วพี่ดูผมพาตำรวจมาดิ
ไม่มันแจ้งแอดมินไม่ต้องไม่ต้องพามาไม่ต้องพามาไม่ต้องพามา
นั่นแหละไม่ไม่ทันแล้วตอนนี้ผมกำลังพาตำรวจไปพี่ลองมาดูดิพี่อยู่ไหนอะ
ตอนนี้มันแจ้งแจ้งแล้วมันแจ้งแล้วมันแจ้งแล้วมันแจ้งแล้ว
อยู่หน้าทีพีเนี่ย พี่เห็นผมปะ
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น นี่เห็นแล้วเห็นแล้วดีไง
เนี่ยไม่พี่ลองเปิดชื่อใหม่ดิปิดเปิดชื่อใหม่ดูดิ
เห็นแล้ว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 
ไม่เนี่ยผมพามาทั้งโรงพักเลยนะ
ไม่ครับ
พี่ดูดิ เนี่ยในโรงพักมีสิบกว่าคนน่ะ เนี่ยพี่ลองดูมันดูมันลงมา พี่เห็นแล้วอ่ะเนี่ยแต่ผมพามาทั้งโรงพักเลยอ่ะ
นี่
ขอโทษผมรีบไปหน่อย ตำรวจกลับโรงพักได้แล้วไม่มีอะไรแล้ว มาขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปส่ง ครับผม
ไอ้ที่มึงลงมาเป็นแอดมินดิลงมาดิเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาถามไอ้นี่นี่เป็นไรมีอะไรมาแจ้ง
ได้ ได้ได้ได้ พี่เรียกอะไรนะ
เลขอ่าหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ฮัลโหลครับ อันนึงเข้าเวเอ้ยอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
นี่นี่ไงเฮียนี่ไงเสียไม่ได้นี่ไง
ไหนวะไหนวะไหนวะ
นี่อยู่หลังมึงนี่ควายวิ่งไปไหนเนี่ยมันอยู่คนนี้ไง
ไม่เห็น อ๋อฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ สุดหรอ อยู่ไหมเนี่ย
คุยกับใครครับ
อ้าวโอ้โหคุยกับใครล่ะ ครับก็เนี่ยหันหน้าหาใครอยู่อะ
Sound muted. ครับครับครับ
แปลก
มีอะไรทำ
ไปมีติดต่ออะไร พระเจ้าบอกว่าให้ลงหัวมา ผมนี่แหละพระเจ้าที่ใหญ่ที่สุด
ปูนมันปูนมันเข้าตัวมาแสนลูกครับพี่จบอยู่
Sound resumed.
อ้าวแล้วมันเข้ามาได้ไง
ไม่รู้พี่ผมจกแล้วมันเข้ามาเอง
มึงมั่วแล้วเนี่ยมึงไม่ใช่กดเสกแล้วแบบกดเลขผิดแล้วมาขอให้มียึดไปเนี่ยเรียกอะไรเนี่ย
เช็คเช็คเลยครับเช็คเลย
เช็คอะไรไม่มันไม่มีทางอยู่แล้วจะไปจกปูนอะไรอยู่ดีๆมาแสนนึงมึงไม่ได้กินเหล้าจนเมาแล้วหลอนใช่ไหมเนี่ย
Sound
ไม่พี่อ้าวมันก็จริงเหรอก็จก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นงั้นเดี๋ยวเช็คในตัว
จริงมันมีแปดลูกอ่ะ
ใช่เหรอ
เข้ามาไหนไม่รู้แสนหนึ่ง
เนี่ยแสนนึงเนี่ยมันมันไม่มีได้ไงไม่มี มันจะไม่รู้เรื่องได้ยังไง เพราะว่าปูนปกติไม่มีบั๊กอยู่แล้วเอา
Sound
ไปทำอะไรมาเนี่ยไม่ใช่แบบว่าไป
ปูนเนี่ยพี่
ใช้ของดำอะไรอย่างงี้ป่ะเนี่ยแล้วเผลอนี่ออกมาแล้วลบไม่ได้เนี่ยฮะ
ไม่ใช่พี่ไม่
ไปเฉลยได้แล้วไอ้ติไอ้ทักลี่แล้วก็ให้เงินไปแสนหนึ่งให้เงินไปแสนหนึ่งถือว่าเป็นคนดีมาก
ถือว่ายังเป็นคนดีอยู่นะฮะฮะอย่ารู้เลยว่ามาไหนมาจากความคิดของคนคนหนึ่งอ่ะรู้แค่นี้แหละ
ทั้งวันมึงให้มันแค่นั้นพอแล้วแล้วกันเนี่ยคือค่าแสดงความดี
เรียบร้อยให้เป็นเงินแทนโอเคไม่เป็นไรให้ฟรีฟรีฟรีไปแล้วนะไปแล้วนะ
ไอ้ทักลี่ต่อไปต้องอันนี้ไอ้ปูนอ่ะมันกระจอกไปเดี๋ยวเราไปขึ้นเกาะกันดีกว่าเราไปขึ้นเกาะกันเกาะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงจะได้ดูสันดานคนไอ้สัตว์
ไปก่อนเลยเหรอ
เกาะมันมันอยู่ที่ไหนวะเกาะมันอยู่ที่ไหนอะ
เดี๋ยวนะ มันอยู่ตรงอำนวยปะวะ
เกาะอยู่ไหนวะไปดูก่อน
หาก่อน
เฮ้ยมันมันอยู่ตรงเครื่องบินมันอยู่เครื่องบินเครื่องบินล่างแล้วขึ้นไปข้างบน
อ๋อ
บินล่างแล้วขึ้นไปข้างบนกูจำได้กูเคยตกมาอยู่ขึ้นมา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 
ได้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 อือหือโล่งเลยเจียเครื่องบินล่าง
เกาะมันอยู่ไหนวะ
ไหนวะพี่แน่ใจนะว่ามันอยู่ตรงนี้
ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวนึงขึ้นมาสูงๆก่อน